กรอกสันบาท ช่วย ឲ្យជាងภาพที่บ้านช่วย ที่เป็นเจ้าภาพนะ ที่เป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตรนะ ในพิธีการก็จะมีมุมด้านทิศตะวันออกของฌาปนสถานครับนะ ก็ขอเรียนเชิญนั่งทางนู้นเลย จะได้สะดวกสบายกับการเช็คบุคคลว่าในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าภาพเนี่ย ท่านมาพร้อมแล้วหรือยัง อันนี้ก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องด้วยครับ และอีกอันหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านเดินไปเดินมา โดยเฉพาะคุณลุง โอ้ สาธุด้วย บาทนะ ตึกแอม บาท เมียนตังตึกเคียว เพราะกองอำนวยการกลาง มาเติมแน่กลุ่มแน่ รับซอง បានដេញគីភ្ញើស្តាងមកនេះ បានជួយបរិច្ចាគត្រា បាទ ប្រាប់ទៅ បាទ ប្រាប់ឲ្យដេញថានៅត្រង់ត្រង់ បាទ នៅកងอำนวยการกลางត្រង់ បាទ ทางโน้นช่วยบอกด้วย วางผ้าไตรแบบไหน และกราบอาราธนาพระคุณเจ้าพิจารณาทางโน้นให้ผมด้วยเด้อ ขอจงมีตอบสนองอย่างผ่องใส จงนึกคิดหรือกระทำเลิศกว่าใคร ผลบุญนั้นไซร้ ขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุข บาท และคติมายา